ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะมาจัดอีกแล้วกับรถไฟฟ้าแท้ๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ Atto สาม สีขาวมุกสวยงามพรีเมียม OPTION จัดเต็มมากอ่ะมาดูกันนิดนึงว่ามี OPTION อะไรกันบ้างนะคุณผู้ชม Atto สามคันนี้เป็นตัวสีขาวนะครับผมไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะมีไฟ Daytime Running Light จัดให้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีจัดให้เช่นเดียวกันนะครับผมล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคุณผู้ชมมายางใหม่จัดให้สี่เส้นแบบนี้นะครับผมดิสเบรกสี่ล้อจัดให้สามารถชาร์จไฟได้จากจุดข้างหน้าแบบนี้นะครับผม เอ ซี ดี ซี ครบๆเลยนะครับผมด้านหน้านี่ชาร์จด้านหน้านี่คือเขาเรียกว่าอะไรสะดวกสบายนะคุณผู้ชมนะเข้าไปปุ๊บอ่ะไม่ต้องลากสายไกลนะครับผมนี่กระจกมองข้างมันพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาจัดให้ด้วยนะครับผมอ่ะดูภายในกันนิดนึงนะคุณผู้ชมนะกุญแจ keyless มีจัดให้นะครับผมเบาะหนังรอบคันเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้นะคุณผู้ชมนะพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะครับผมเบาะเป็นเบาะ two-tone สวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะอ่างามๆหยดย้อยพวงมาลัย multifunction นะครับผมมี cruise control control อะไรมีครบหมดเลยเกียร์ด้วยเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮมีครบๆแบบนี้ใครหารถ Atto สามนะคุณผู้ชมนะลองมาดูได้นะครับผมสวยงามแบบนี้คุณผู้ชมนะภายในคือหรูมากกว้างขวางนั่งสบายสุดๆนะครับผมนี่ข้างในด้านหลังนะครับผมนั่งได้ห้าคนนะครับผมกว้างๆแบบนี้เบาะ two-tone มีที่พักแขนให้มีแอร์ตอนหลังจัดให้เช่นเดียวกันนะครับผมด้านบนนะครับผมเป็น panoramic sunroof แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆนะครับผมสำหรับคันนี้โคตรใหม่เลยคุณผู้ชมนะโคตรใหม่ปีใหม่ๆทั้งนั้นนะคุณผู้ชมนะปียี่สิบสอง ยี่สิบสามหมดเลยนะครับผมอ่ะฝาหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้าแบบนี้นะคุณผู้ชมนะอ่ากว้างๆนะครับผมเก็บของได้เยอะแน่นอนนะคุณผู้ชมนะสำหรับใครอยากได้รถครอบครัวอรรถประโยชน์นะครับผมลองมาดูได้นี่อุปกรณ์ผมให้ไปครบๆแบบนี้นะครับผมรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดไมล์แท้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะไม่ต้องเป็นกังวลเลยลงในสัญญาซื้อขายให้ว่าเป็นไมล์แท้นะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้ด้านหลังกว้างๆแบบนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังจัดให้นะครับผมความปลอดภัยเนี่ยเหลือๆเลยนะคุณผู้ชมนะมีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดให้ด้วยนะครับผมเบรกเนี่ยไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ยาวๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะโคตรสวยโคตรเท่นะครับผมคุณผู้ชมนะราคาเริ่มต้นแค่ประมาณสี่แสนกว่าบาทสี่สี่เก้าเก้าหรือประมาณห้าแสนกว่าบาทมีหลายราคามากคุณผู้ชมมาลองมาดูที่ร้านก่อนแบบนี้ผ่อนได้ทั้งนั้นเลยนะครับผมผ่อนได้สำหรับใครที่อยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ Atto สามเป็นตัวท็อป Extended Range วิ่งไกลห้าร้อยกว่ากิโลนะคุณผู้ชมนะชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยวิ่งได้จุกๆยาวๆเลยนะคุณผู้ชมนะประหยัดค่าเดินทางแน่นอนถ้าอยากได้ผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่างถ้าสนใจกดหัวใจกดแชร์และพิมพ์มาว่าสนใจ Atto สามได้เลยครับผม